ดำแจ๊ะงานเข้าแล้วครับทุกท่าน โห เขาเก็บหลักฐานมาตั้งแต่เริ่มต้นเลย โอ้โห ตายแล้ว งานเข้าเพราะป้าบานอีกแล้ว ในนิทานเรื่องนี้ย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามาเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงนิทาน กดเลขหนึ่งมาครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับพี่ล่าสุดครับฟ้องตรงครับ โอนตังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอนตังเป็นที่เรียบร้อย โอนตังค่าทนายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอหัวใจสามดวงเป็นกำลังใจให้กับพี่สาวผมแดงด้วยครับ นี่ครับ เขาเก็บหลักฐานไทม์ไลน์ตั้งแต่เบื้องต้น เขาเก็บข้อมูลซุ่มเงียบมันมาตลอด ผมก็รู้มาตลอด แต่ผมก็เงียบ แต่วันนี้น้องชายผมเปิด เราก็ต้องเปิด เราก็ตาม เกมตรงไหน เกมตรงไหนครับ อียานกำลังด่าสาวผมแดงอยู่ เอ่ยชื่อเต็มๆเลย พูดถึงประเด็นเรื่องเงิน พูดถึงประเด็นเรื่องการมีชู้ เรื่องข้าวต้มมงข้าวต้มมัด ถึงพี่ผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกน้องสามีของสาวผมแดง เกมตรงไหนครับ มึงเข้าไปคอมเมนต์อะไรอ่ะหืมึงเข้าไปคอมเมนต์อะไรอ่ะ มันเชื่อมโยงได้หมดเลย ตุยไหมครับ ตุยไหมครับ ผมถึงกำชับแม่แอนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนว่าเราจะไปคอมเมนต์ในช่องของไม่ชาละวันเราต้องระวัง นี่ก็เหมือนกันครับ อีดำแจ๊ะไม่ระวัง เข้าไปคอมเมนต์ในช่องของอีบาน ซึ่งอีบานกำลังพูดถึงสาวผมแดงที่เอ่ยชื่อเต็มๆในประเด็นข้าวต้มมัด อีดำแจ๊ะเข้าไปคอมเมนต์ค่ะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ เข้าไปคอมเมนต์นะคะ สุดแล้วค่ะบรรลัยแล้วค่ะ นะครับ เขาก็เก็บหลักฐานดีครับ เขาเก็บซุ่มเงียบมาตลอดไม่เคยบอกใครนะครับ นะ เขาเก็บซุ่มเงียบมาตลอดวันนี้ก็โป๊ะแตกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อืม ก็โป๊ะแตกแล้วค่ะ โชคดีฟ้องจริง แล้วโอนตังเป็นที่เรียบร้อย โอนตัง พรุ่งนี้แต่งทนายเรียบร้อยครับมอบอำนาจ ให้กับร้อยเอ็ดน้องชาย ฟ้องตรง สองแม่ลูกแต่ของป้าบานหนักหน่อย มีโจทย์ร่วมสองคน ของป้าบานหนักหน่อยมีโจทย์ร่วม <coughs> มีโจทย์ร่วมสองคน อย่าทิ้งกันนะคะ กอดกันให้แน่นๆนะ อย่าทิ้งกันนะ เออ อย่าทิ้งกัน กอดกอดกันให้แน่นๆนะคะ ฟ้องจริงจัดไป ไม่ใช่นิยาย การฟ้องครั้งนี้ จะเป็นการปิดตำนานคนเนรคุณ นะครับ คนเนรคุณ คนละมาเนรคุณคนอ่ะมันทำอะไรมันไม่เจริญหรอก จำเอาไว้นะครับทุกท่าน ขอโอนตังแล้วนะครับอีดำแจ๊ะ โอนตังแล้วนะ พวกมึงเปิดรับบริจาคกันได้เลย อุ้ยถึงก็ต้องเปิดรับบริจาคเลยเหรอเริ่ม เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ เริ่มเปิดรับบริจาคเลยนะคะ นะคะเริ่มเลยค่ะ เขาโอนตังมาเลยนะคะ ห้าบาทสิบบาทค่ะป้าบานค่ะ ป้าบานค่ะเริ่มเลยค่ะ ป้าบานเริ่มได้เลยนะคะ ป้าบานค่ะป้าบานเริ่มได้เลย นะคะ เขาโอนตังมาแล้วนะ พรุ่งนี้แต่งตั้งทนายฟ้องจริงไม่มีคอนเทนต์ โดนทั้งแม่ลูก นะครับผมต้องขอชื่นชมนะ สาวผมแดงนะครับพี่ผมแดงนะครับในนิทานเรื่องนี้ ที่ปกป้องสิทธิ์ตัวเอง นะครับ นะ ต้องแบบนี้ครับ ทุกท่าน ไม่มีใครรับได้หรอกครับไปกล่าวหาว่าเขามีอะไรกับลูกน้องสามีอ่ะใครรับได้ล่ะ ในนิทานเรื่องนี้ เป็นผมก็รับไม่ได้หรอก นะ ขนาดใครที่ว่าเมียพี่มีชู้เมียพี่มีชู้น่ะ ผมยังไม่เอาไว้เลย เออถ้าด่าผมด่าอะไรด่าไปเถอะ อย่าไปใส่ร้ายกันแรงเกินไป ใช่ปะเออ ไปใส่ร้ายกันแรงเกินไปมันก็เป็นอย่างนี้แหละเห็นไหมครับ สุดท้ายเป็นไง เรียบร้อยไหมเรียบร้อย เรียบร้อย ฟ้องจริงไม่ได้อิงนิยาย เปิดรับบริจาคกันได้เลยตอนนี้เลย ร้อยเอ็ดน้องน้องน้องชายผมประกาศแล้วนะ ให้มึงเปิดรับบริจาคได้เลย นะ อย่ารอช้าดิ เออ อย่ารอช้า นะอย่ารอช้าดิ เพราะนั้นไม่ต้องห่วง กอด กอดกันให้แน่นๆสะใจโอ้ย ผมโคตรสะใจเลยนะ จริงๆวันนี้ผมโคตรสะใจที่ วันนี้วันที่พวกเรารอคอยมันก็มาถึง อย่าไปท้าทาย อย่าไปท้าทายระบบของพี่ผมแดงเขา มึงเชื่อกูดิ ถ้ามึงมาท้าทายอย่างเงี้ย กูไม่เคยเห็นรอดสักรายหนึ่ง นะ ผมไม่เคยเห็นรอดสักรายหนึ่งอย่าไปท้าทาย ฝากไว้คิด เลิกได้เลิกซะไอ้พวกท้าทายพวกเนี้ย หยุดได้หยุดซะ เออเขาโอนตังกันนะพวกมึงเปิดรับบริจาคกันได้เลย นะ พวกมึงเปิดรับบริจาคได้เลย นะเออ ฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับ อืม สุดท้าย ก็ฟ้องกันจริงๆ นะครับ สุดท้ายก็ฟ้องกันจริงๆ ดีใจด้วยนะ แสดงความดีใจด้วยนะ นะครับแสดงความดีใจด้วย นะครับขอให้โชคดี รักกันไปนานๆนะกอดให้แน่นๆอย่าห้าม กอดกันให้แน่นๆนะ อืม โอ้ยสะใจครับวันนี้เป็นวันที่ผมโคตรมีความสุขเลยจริงๆนะครับวันนี้เป็นวันที่ผมโคตรมีความสุขเลยที่ที่ จะมีการฟ้องกันอะไรกัน นะ ผมโคตรมีความสุขเลย วันที่เรารอคอย มันมาถึงนะครับทุกท่านโอเคนะครับ นิทาน